สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้ว วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนของคนที่เกิดในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ หมอจะทำคลิปลงในทุกวันนะคะใน Facebook นะคะ แล้วก็ใน TikTok นะคะ ก็คือใช้ชื่อ nimsawan ศูนย์สาม เช่นกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานให้นิ่งนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ให้ชัดเจน ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ จะเป็นของคนที่เกิดเดือนมกราคมประจำเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะ เราจะมาดูกันเลยในด้านการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนรักคนที่มีคู่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนโสดสนิทนะคะ ด้านสุขภาพร่างกายโชคลาภการเงินว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะ ในเรื่องการงานค่ะในไพ่ขึ้นมา โอกาสหยิบจับเงินก้อนหรือมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนเปลี่ยนงานหรือว่าได้ตำแหน่งหน้าที่ก้าวหน้าก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆภายในครึ่งปีหลังก็ได้สิ่งที่หมอได้บอกนะคะ แต่เจ้านายอาจจะควบคุม control นิดนึงในด้านสายงานนะคะ หรือมีเขาเรียกอะไรได้รับ เงินก้อนหรือเงินพิเศษเงินตกเบิกในบางกรณีที่หมอบอกไปนะคะ มีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่ในไพ่ขึ้นมาบางครั้งการกดดันเก็บอารมณ์ความรู้สึกมากเกินไปไม่ดีบางครั้งควรพูดบ้างในสิ่งที่สมควรพูดในเรื่องการงานนะคะ จะได้ไม่เป็นจะได้ไม่มีปากมีเสียงตามมากับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานสิ่งที่หมอบอกนะคะ ลดทิฐิความกังวลใจลงแล้วจะดีมากขึ้นค่ะในด้านการงานไม่ว่าจะเป็นค้าขาย การทำงานที่พบปะเจรจาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะลงตัว แต่ให้ปล่อยวางตัวเองนิดนึงนะคะ จะดีมากขึ้น มาดูในด้านครอบครัวระวังนะคะ สามีหรือภรรยาหรือตัวเราเองอาจจะมีกิ๊กมีชู้ได้ในไพ่ใบนี้นะคะ ระวังตกเป็นที่สองหรือเป็นรองเขาหรือแอบชอบเพื่อนทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัว การคุยการสนิทสนม อาจจะนำพาให้ไปเป็นด้านเชิงชู้สาวได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ถลำลึกเกินไป ปรับปรุงแก้ไขกลับมารักคนรอบข้างคนที่อยู่ในครอบครัวเรานึกถึงวันที่เราลำบากมาด้วยกันก่อนอันดับแรกนะคะ จะได้ไม่มีปมปัญหาเกิดขึ้นในรักสามเศร้านะ ในไพ่ขึ้นมาระวังไว้นิดนึงค่ะ บางทีเราอาจจะรู้สึกไม่ได้คิดอะไร แต่คนที่เขาอยู่ข้างๆเราอาจจะแอบชอบหรือว่าปลื้มเราก็ได้ในบางกรณีนี้ ถ้าเกิดคนไม่ได้หลงในคำพูดคำจาก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใจแข็งก็อาจจะไปในทิศทางที่ดีแต่ระวังนิดนึงเพราะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้เนาะ อ่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆในชีวิตในช่วงนี้นะคะ ในไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดเลิกลาหรือหย่าร้างความสัมพันธ์ครั้งเก่าเนี่ย คุณรักตัวเองมากขึ้น มีโอกาสเจอคนที่ใช่ หรือว่าคนที่เข้ามา support ความรู้สึกเราได้ดีมากขึ้นกว่าคนเก่า แต่บางคนยังมีการวนเวียนอยู่ อาจจะเป็นการที่ยังไม่หมดกรรมนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เติมน้ำมันตะเกียงอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรคู่ชีวิตเราไปนะคะ จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สำหรับคนที่โสดสนิทเนี่ยในไพ่ขึ้นมาค่ะ ดูแลตัวเอง คุณเป็นคนที่จะบอกว่าเจ้าอารมณ์ก็ได้ในบางกรณีนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทำตาม หรือว่าไม่ชอบอยู่ในกฎกติกาของใครบางคน คุณเลยอยากใช้ชีวิตโสดๆสันโดษอยู่คนเดียว อยู่สวยๆหล่อๆไปที่หมอบอกการงานการเงินดีเช่นกันค่ะ มาดูสำหรับ ในเรื่องการเงินถ้าติดขัดภาระหนี้สินหมอแนะนำนะคะ ไปจุดธูปกลางแจ้งนะ สามสิบหก ดอกขอขมากรรมนิดนึงค่ะ อะไรที่มันติดขัดในชีวิตเรื่องการเงินภาระหนี้สินมันจะได้ผ่อนคลายหรือเบาบางลง หรือบางคนบางกรณีเนี่ยอาจจะได้มาจากคู่ชีวิตคู่ชีวิต support ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ แต่ก็ต้องรู้จักกินจักใช้นะ บางครั้งเราจะมามุ่งหวังรอการโชคลาภการร่ำรวยอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องขยันอดทนและหมั่นพยายามมันก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันในด้านการเงินค่ะ ในด้านสุขภาพระวังการปวดหัวไมเกรนนะคะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการปวดเมื่อยเนื้อตัวคอบ่าไหล่นะคะ ร่วมด้วยเนาะสิ่งที่หมอบอกอาการหนักๆตรงนี้ไม่เป็นในบางกรณี อาจจะต้องมีการผ่าตัดบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกายนะคะ มันอาจจะเป็นระบบ ถ้าเกิดเราไปทางการแพทย์เขาอาจจะตรวจเช็คหรือเจออะไรบางอย่างในด้านของการที่จะต้องผ่าตัดบางกรณีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกล้ามเนื้อก็ได้ในบางคนนะคะ หมอเตือนไว้นิดนึง ถ้าออกกำลังกายสปอร์ตนู่นนี่นั่นมากๆเนี่ยหักโหมมากเกินไปไม่ดีอาจจะเกิดการเส้นเอ็นอักเสบตามมาหรือต้องมีการผ่าตัดตามมานะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ สิ่งที่หมอบอกวันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมคุณก็รับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา เราไม่มีเงินทองไม่เป็นไรที่หมอบอกคุณสามารถตั้งนะโมสามจบนะคะ อิติปิโสเนาะ สวดบทที่คุณอยากสวดพาหุงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบทพระถาชินบัญชรก็ได้คุณทำได้เลยอยู่ที่บ้านนะคะ อุทิศหมั่นกวดให้เจ้ากรรมนายเวรทวยเทพเทวดาประจำสังขารร่างกายเรามีกันทุกคน อะไรที่มันขัดแย้งหรือไม่สบายใจจะทำให้คุณมีสมาธิมีสติมากขึ้น อยู่ในความตั้งมั่นที่ไม่ประมาทนะคะ ที่หมอบอกนะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จค่ะ ร่ำรวยหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะขอให้เจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะ ได้มา support ช่วยเหลือจุนเจือในทุกๆด้าน และขอให้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ให้ศัตรูกลับใจมาเป็นมิตร และขอให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ